สวัสดีครับ สวัสดี FC และคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ได้อัปเดตงานซ่อมมาหลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากไป ทำงานนะครับ งานนอกนะครับในช่วงกลางวันเป็นงานติดไฮบริดนะครับ off grid นะเป็นเครื่องอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวนะครับ ขนาด 5.5K ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็น mono half cut นะครับ ขนาด 455 วัตต์นะครับ 10 แผง ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลา ในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะมาซ่อมงานนะครับ ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ส่งมาก็วันนี้มาอีก 9 กล่องนะครับ มาหลายๆจังหวัดเลยนะครับ ส่วนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมี 3 กล่องนะครับ เอาให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 9 กล่องนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวงานซ่อม GridTieInverter ตัวสีแดงนะครับ เอา จนดีเลยนะครับ เดี๋ยวฝากไว้สำหรับ FC นะครับ ท่านใดที่ เอา GridTieInverter มาซ่อมนะครับ ผมจะทำเป็นคลิป 1 คลิปนะครับทำเป็นคลิป 1 คลิปต่องานซ่อม 1 งานนะครับ แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทางช่อง YouTube สำรองผมนะครับ ชื่อว่าประเสริฐ FM ลำพูนนะครับ ชื่อช่อง YouTube ชื่อเดียวกับ Facebook เลยนะครับ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ ไปดูผลงานงานซ่อมของตัวเองได้นะครับ จะได้ง่ายต่อการค้นหานะครับ ถ้ามาอยู่ในช่อง DJAFM ลำพูนช่องเดียวนะครับ มันจะรวบรวมอะไรต่างๆครับ บางทีค้นหาไม่เจอนะครับ ครับวันนี้ ผม จะมาแกะงานซ่อมนะครับ เอา กล่องที่มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ 3 กล่องนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ เอาเก็บไว้ก่อน เอาละครับ มาเริ่มกันนะครับสำหรับ กล่องนี้นะครับ จากนางสาว นาฏลดานะครับ สันทรายเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ไปติด ไฮบริดนะครับ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ที่สันปุเลยนะครับ ไฮบริด off grid เดี๋ยวว่างๆจะทำรีวิวให้ดูนะครับ ตัวใหม่ๆเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์ข้างในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ย้ำอีกครั้งนะครับใครที่เอาอินเวอร์เตอร์มาซ่อมนะครับ ไปดูผลงานการซ่อมของตัวเองได้นะครับของเครื่องตัวเองได้นะครับทางช่อง YouTube ประเสริฐ FM ลำพูนนะครับ เดี๋ยวจะทำโลโก้ YouTube ใหม่นะครับ โอ้โหกลิ่นฉุนเลยนะครับ ตัวนี้แกะออกมามีน็อตนะครับ เดี๋ยวขอแกะเครื่องดูก่อนนะครับ ผมจะถอดน็อตไว้ในกล่องนะครับ ตัวใหม่ๆแบบนี้นะครับมักจะมี กาวยึดติดที่ฝานะครับ นี่ครับเขาจะเอากาวติดแบบนี้นะครับ เก็บของไว้ในกล่องที่เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภาค regulator นะครับนี่นะครับ ภาคไฟเลี้ยงเสียนะครับ เสียแน่นอน เดี๋ยวแกะซ่อมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะมี ตัว IC D880 นะครับเป็นทรานซิสเตอร์นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ D880 แล้วก็ Zener Diode พวกนี้นะครับน่าจะเสียด้วยรวมไปถึงภาค converter แล้วก็ภาคไดโอดนะครับ ultra fast เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับภาค converter นะครับ ภาค converter ชุดนี้นะครับรอดไปนะครับ คิดว่า เจ้าของคง ทดลองไว้ไม่นานนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเครื่องนี้นะครับต่อแผงมาผิดนะครับเขาให้ขนานแผงนะครับโวลต์ไม่ให้เกิน39โวลต์ โวลต์ลอยอยู่ที่45นะครับห้ามเกินนี้นะครับถ้าเกินก็ อุปกรณ์ข้างในก็จะเสียแบบนี้แหละครับนี่นะครับ ไฟด้าน DC จากแผงนะครับห้ามเกิน39นะครับ VMP ห้ามเกิน39 VOC ห้ามเกิน45นะครับ ใครที่ซื้อแผงนะครับเลือกแผงดูดีๆนะครับถ้าจะใช้กับกริดไทยตัวสีแดงมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับ แต่ถ้าหากใครเล่นไฮโวลต์นะครับ ซื้อแผงที่โวลต์สูงๆนะครับจะคุ้มกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ มีเปลี่ยนทรานซิสเตอร์นะครับ D880 มีคอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์ มีซีเนอร์ไดโอดนะครับ ผมใช้ซีเนอร์เบอร์ 24 นะครับ เพราะว่าภาค regulate จะเป็น 24 12 05 โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะทำการเช็คดูนะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว C นะครับ เปลี่ยนตัว C ตัว C ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าวัดดูค่านะครับ ค่าไม่ตรงตาม มาตรฐานนะครับ ค่าที่ได้ไม่ตรงกันนะครับ เปลี่ยนยกชุดไปเลย เดี๋ยวใช้ Component Tester นะครับ วัดดูก่อน วัดตรงขาของ Zener Diode นะครับ นี่นะครับ ถ้าในระบบไม่ช็อตนะครับ วัดต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นรูปวงกลมนะครับถือว่ามีตัว C นะครับภายในวงจรนะครับมีตัว C แต่ถ้ามันช็อตนะครับมันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เดี๋ยววัดด้าน 7812 นะครับไม่รู้ว่าทะลุ มาถึงนี่หรือเปล่าน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ7812 7805เป็นเส้นตรงนะครับ ต้องลุ้นดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟอ่อนๆให้มันนะครับ ก่อนอื่นนะครับยังไม่ต้องเสียบไฟ AC นะครับ จ่ายไฟให้มันก่อนนะครับ ขั้วบนนะครับเป็นบวกขั้วล่างเป็นลบ ดูสายอะไร ให้ดีนะครับ เดี๋ยวค่อยๆจ่ายเข้าไปนะครับ แตะดูก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรร้อนหรือเปล่า25 โวลต์ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ30 โวลต์แล้วนะครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวขอวัดดูไฟก่อนนะครับ โดยใช้มิเตอร์ 7812 น่าจะเสียด้วยนะครับ ฝั่งขาออก เดี๋ยวขอวัดดูก่อนนะครับ วัดไฟเลยนะครับ33 โวลต์นะครับ ขาซ้ายของ7812ต้องเป็น24 โวลต์นะครับ IC นะครับ7812เสียอีก1ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเทสให้ดู นี่นะครับ7812ตัวเล็กนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเป็นชิปนะครับ แต่7812ของผมนะครับจะเป็น ชิปตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นตัวใหญ่เลยนะครับนี่ ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับแต่มันตัวใหญ่กว่านิดนึง ก็น่าจะทนกว่าหน่อยนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะทำการทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ โดยการจ่ายไฟให้มันเข้าไปนะครับ นะครับ ปึ๊บ มาแล้วนะครับนี่นะครับ ไฟแดงออกแล้ว แปลว่าภาค converter นะครับน่าพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ ชุดจ่ายไฟนะครับ ชุดจ่ายไฟ ให้วงจรนะครับ ต้องมีไฟ 5 โวลต์ กับ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยววัดดูอีกทีนะครับ ข้างหน้าต้องเป็น 24 โวลต์นะครับ นี่เป็น 7812 นะครับ แล้วก็ 05 นะครับ ตอนนี้ใช้ได้นะครับ ไฟห้ามเกิน 39 โวลต์นะครับ ตามสเปคของเครื่องแดงนี้นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะมีปัญหานะครับ ก่อนที่จะทำการเสียบปลั๊ก AC นะครับ ตรวจดูฟิวส์ก่อน ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ ด้าน AC ให้มันนะครับ ดูนะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ มาแล้วนะครับ สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับโอ้ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผม หาจอมาเสียบก่อนนะครับ ปิดก่อน นี่นะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ ผลิต กระแสอยู่ที่ 0.7 ครับ 82 วัตต์ อันนี้สวิตชิ่งผมตัดนะครับ มันตัดเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งมาช่วย ยังไม่ได้ต่อไฟนะครับ สรุปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการซ่อม GridTieInverter ตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนก็จะมี เหมือนทุกเครื่องนะครับ เหมือนทุกเครื่องที่ผ่านมาก็จะเป็น 7812 นะครับ มี Zener Diode นะครับ 24 โวลต์ มี C ค่า 220 นะครับ ไมโครฟารัด แล้วก็ D882 นะครับ รวมไปถึง C ตัวใหญ่นะครับ ทั้งหมดผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับก็ ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะครับ มาเจอ ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้นะครับ คิดว่าจะช็อตนะครับเป็นทรานซิสเตอร์ของพัดลมนะครับนี่นะครับ ที่ เป็นทรานซิสเตอร์ที่ได้รับการสั่งงานจาก CPU นะครับ นะมันจะตรวจจับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้นะครับประมาณ 300 ถึง 400 ก็จะสั่งงานให้ทรานซิสเตอร์นี้เปิดสวิตช์นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับตัดต่อพัดลมให้ทำงานนะครับ แล้วก็ร่วมกับ thermo เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นตัววัด อุณหภูมินะครับ เดี๋ยวจะลองวัดดูทรานซิสเตอร์2ตัวนะครับเป็นทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งใช้กับพัดลม1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ใช้พัดลมกับอีก1ตัวนะครับ เป็น ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะหาซื้อมาไว้ก่อนรู้สึกว่าช่วงหลังๆนะครับจะเห็นมันเสียเยอะนะครับ ตอนนี้ถอดทรานซิสเตอร์ออกแล้วนะครับ ก็ เจออีกอาการหนึ่งนะครับพัดลมนะครับ พัดลมไหม้ไปซะแล้วนะครับ พัดลม24โวลต์ด้วยนะครับ แล้วก็หาซื้อยากด้วยนะครับ พัดลม24โวลต์หนาๆนะครับ ผมสั่งซื้อมาได้อยู่4ตัวนะครับ สั่งมาได้อยู่4ตัวพัดลมหนาๆแบบนี้นะครับ แต่แบบบางๆนะครับแบบบางๆมีเยอะอยู่นะครับ บางๆมีเยอะอยู่ แต่เป็น12โวลต์นะครับ ต้องเอามาอนุกรมกันนะครับ ให้มันได้24โวลต์เพราะว่า ตัวของมันนะครับเป็น24โวลต์นะครับ 0.18 แอมป์นะครับ เสียนะครับลองจ่ายไฟตรงๆเข้าแล้วไม่หมุนนะครับ จำเป็นได้เปลี่ยนพัดลมอีกนะครับ ยาวเลยนะครับสำหรับ อาการเครื่องนี้ เอาละครับตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทางช่อง YouTube ประเสริฐ FM ลำพูนนะครับเป็นช่อง YouTube เก่านะครับที่เก็บสำรองไว้นะครับผมจะเอาไว้ลงคลิปงานซ่อมของคุณลูกค้านะครับ1เครื่องต่อ1คลิปนะครับใครที่เอาเครื่องมาซ่อมนะครับไปดูใน ช่อง YouTube ประเสริฐ FM ลำพูนได้นะครับชื่อเดียวกับ Facebook ผมเลยนะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมจะ เอางานซ่อมนะครับมาลงในช่อง YouTube DJA FM ลำพูนนะครับสำหรับช่อง DJA FM ลำพูนก็จะเป็นการให้ความรู้ในด้าน ระบบโซลาร์เซลล์นะครับอะไรต่างๆนะครับก็ยังเข้ามาดูได้เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สอบถามรายละเอียดกันได้ทางใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ประเสริฐ FM ลำพูนช่อง YouTube DJA FM ลำพูนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทาง Facebook นะครับชื่อประเสริฐ FM ลำพูนเป็นภาษาไทยครับ ID Line 5796601 ครับสำหรับคลิปนี้ลากันก่อนครับผมสวัสดีครับ